สิ่งที่เราเข้าใจมาตลอดชีวิตอาจจะเป็นสิ่งที่ผิดเมื่อฟังคลิปนี้จบก็ได้ เราอาจจะคิดมาตลอดว่ามันคงจะดีมากๆถ้าจะมีเพื่อนสักคนเนี่ยคอย support เราอยู่เสมอไม่ว่าเราจะคิดเราจะทำอะไรเขาก็จะคอยเห็นดีเห็นงามด้วยเราเปิดปุ๊บเพื่อนตามโอ้โหมีเพื่อนแบบนี้เราก็อุ่นใจแล้วมันจะไม่ดีตรงไหนดีสิคะถ้าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ถูกมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ในกรณีที่เราอยากทำอะไรที่มันไม่ดีล่ะอ่าโดดเรียนกินเหล้าเจ้าชู้เอาดิเพื่อนคาบนี้น่าเบื่อโดดไปสักคาบเดี๋ยวก็กลับมาตามทันเฮ้ยเฮ้ยจีบดิคนนี้น่ารักแฟนแกเขาไม่รู้หรอกเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆช่วยๆกันปิดเราอยากลองเล่นการพนันเหรอเฮ้ยลองสิไม่ลองไม่รู้นะถ้าดวงมาทีเป็นเศรษฐีเลยนะเว้ยนี่แหละค่ะคือความอันตรายเพราะเขาไม่ใช่เพื่อนผู้สนับสนุนที่ดีแต่แบบนี้ต้องเรียกว่าเพื่อนหัวประจบตอนที่เราจะทำดีเขาก็ส่งเสริมทุกอย่างโอ้แบบนี้ก็โอเคแต่ตอนที่เราจะทำชั่วเขาก็ไม่ได้ห้ามปรามกับยุให้เราทำจนได้เพื่อที่เขาเนี่ยก็จะได้เป็นที่รักของเราและเพื่อนที่เป็นแบบนี้ลักษณะนิสัยลึกลงไปของเขาก็คือต่อหน้าก็จะชมเราเป็นอย่างดีแต่ลับหลังกลับเอาเราไปนินทาซะงั้นเพราะถ้าเพื่อนที่ดีจริงๆเขาจะอยากเห็นเราอะเติบโตไปในทางที่ดีสิ่งไหนที่ดีที่ควรทำอ้าวสนับสนุนเต็มที่แต่สิ่งไหนที่ไม่ดีเขาต้องกล้าที่จะเตือนเราแม้สิ่งนั้นมันอาจจะทำให้เราโกรธก็ตามเพราะแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังต้องการเพื่อนแบบนี้เลยในชาติก่อนที่ท่านจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะคะก็เคยเกิดเป็นชายหนุ่มชื่อโชติปาละแล้วก็มีเพื่อนรักเนี่ยชื่อคติกาละแต่ว่านิสัยต่างกันราวฟ้ากับเหวคติกาละเนี่ยจะเป็นสายบุญชอบเข้าวัดฟังธรรมทำสิ่งที่ดีแต่โชติปาละเอาแต่เที่ยวแต่เล่นไปวันๆแต่มีครั้งหนึ่งที่คติกาละอยากให้เพื่อนรักได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระกัสสปะโชติปาละกลับบอกมาคำเดียวว่า ไร้สาระประโยชน์อะไรที่เราจะไปฟังสมณะโลนนั่นเพื่อนดึงมือไปเขาก็สะบัดเพื่อนดึงชายผ้าเขาก็ปัดออกจนกระทั่งคติกาละทนไม่ไหวเอามือเนี่ยดึงมวยผมของโชติปาละแล้วก็ลากไป มันน่าโกรธไหมคะเพราะผมเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นของสูงของคนในสมัยนั้นจะไม่มีการมาดึงมาจับมาเล่นผมนะโชติปาละจึงคิดได้ว่าเพื่อนของเราสุภาพและดีกับเรามาตลอดครั้งนี้มาแปลกถึงกับกล้าดึงผมมันต้องมีอะไรแน่ๆจึงตัดสินใจเนี่ยไปฟังธรรมแล้วก็ได้พบว่าเขาเนี่ยมีหนทางที่มืดมนมาตลอดชีวิตจนกระทั่งวันนี้เห็นหนทางสว่างแล้วจึงตัดสินใจที่จะออกบวชไปตลอดชีวิตค่ะ เห็นไหมคะ แม้กระทั่งคนที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต ยังต้องอาศัยเพื่อนที่ดีเลย เพราะฉะนั้นเราจะเก่งมาจากไหน มันก็ต้องมีผิดมีพลาดกันได้ การที่มีเพื่อนคอยสนับสนุนแล้วก็คอยเตือนสติ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ถูกใจเราไปซะทุกอย่าง แต่เมื่อเรามองกลับมาเราจะเห็นว่าเขาหวังดีต่อเราจริงๆ นี่แหละที่เราควรจะคบเป็นเพื่อนแท้ขอให้ทุกคนได้เจอเพื่อนที่ดี และที่สำคัญอย่าลืมเป็นเพื่อนที่ดีแบบนั้นให้กับเพื่อนของเราด้วยนะคะ และใครที่พบคนแบบนี้แล้ว คุณโชคดีมากๆเลยค่ะ ลองแท็กชื่อของเขาไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ให้รู้ว่าเราเห็นเขาเป็นคนสำคัญในชีวิตจริงๆ ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้ดู แล้วก็ติดตามกันได้ค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ เผือกสีขาว กด Follow Subscribe เยอะๆนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ